กราบสวัสดีทุกท่านด้วยฮะผมลุงจำเองฮะเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์ กิจกรรมที่เข้ามาใหม่ฮะเป็นกิจกรรมความฝันบ้านเกิดนั่นเอง เป็นกิจกรรมในการสุ่มหา skin และตัวกระดูกเฉพาะ ซึ่งในรอบนี้ฮะตัวกิจกรรมนี้ได้มีกระดูกเข้ามาใหม่ฮะเป็นกระดูกของนิ่งหลงหลงนั่นเอง ซึ่งกระดูกของนิ่งหลงหลงเนี่ยเป็นกระดูกที่ค่อนข้างที่จะโกงมากนะครับผม ทำไมถึงโกง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยฮะ ซึ่งกระดูกเฉพาะเนี้ยเข้าใจง่ายๆเลยคือ ถ้าสมมุติว่า ในทีมเนี่ยนิ่งหลงใส่กระดูกนี้อยู่ และมีปีตงอยู่ในทีม ถ้าปีตงเนี่ยเปิดสังฆราชคุ้มครองก็คือวงแหวน4นะฮะสาย2เนี่ยจะสามารถคุ้มครองได้ทั้งหมด6 turn เลยนะทุกคน และก่อนเริ่มของปีปิตงเนี่ยในขณะของ turn ศัตรูเนี่ยนะฮะลงมือเป็นคนแรกจนสิ้นสุดเนี่ยมันจะทำการโจมตีนะฮะใส่ศัตรูนะฮะผมและมีโอกาส 100% นะลดพลังวิญญาณของเป้าหมายทั้งหมดนะทุกคน พร้อมกักพลังวิญญาณของฝ่ายตรงข้ามนะฮะ1 turn นะครับกักพลังวิญญาณก็คือ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะไม่สามารถฟื้นฟูพลังวิญญาณได้1 turn นั่นเองนะฮะแล้วถ้าสมมุติว่ากระดูกเนี้ย4ดาวนะทุกคนเมื่อสายค้อนกับสายปีกของเราครับทุกคนที่เราควบคุมอยู่มีแสงคุ้มกายก็คือเมื่อลิ่งหลงหลงเนี่ยเอาแสงคุ้มกายเนี่ยไปให้ไม่ว่าจะเป็นค้อนหรือปีกก็ตาม ถ้าเขาพวกเขาเนี่ยถูกโจมตีนะขณะที่มีแสงคุ้มกายอยู่ พวกเขาจะสามารถใช้ skill วิญญาณแลกฟรี แบบเป็นการตอบโต้นะก็คือเคาน์เตอร์ทันทีนะทุกคน ถ้าสมมติ6ดาวเนี่ยผมบอกเลยโคตรเก่งเลยนะ6ดาวเนี่ยนิ่งหลงหลงเนี่ยเมื่อพกวิญญาณนะแค่บอกนะเมื่อพก skill วิญญาณ7สมบัติพิทักษ์ก็คือวงแหวน4สาย2นั่นเองนะฮะนิ่งหลงเนี่ยจะไม่สามารถใช้ skill นี้ได้นะแต่ ขณะที่นิ่งหลงหลงนะฮะยังมีชีวิตอยู่ในสนามนะทุกคน นิ่งหลงเนี่ยจะทำการให้วงแหวนแสงคุ้มกายเนี่ยให้กับตัวสายค้อนกับสายปีกแบบถาวรเลยนะทุกคนพูดง่ายๆคือถ้าสมมติว่านิ่งหลงใส่อันเนี้ยวงแหวน ใส่อันนี้เชื่ออยู่ใช่ไหมทุกคนและเป็น6ดาวเนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเก่งมากคือถ้าคุณจะฆ่านิ่งหลงหลงเนี่ยคุณต้องฆ่าตัวของปีปิตงและฆ่านิ่งหลงหลงก่อนถึงจะฆ่าพวกค้อนหรือปีกได้นั่นเองนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ฮะผมมีแค่260ตั๋วซึ่งในแต่ละวันนะทุกคนจะสามารถหาตั๋วเนี่ยได้วันละ100นะทุกคนหรืออีกอย่างหนึ่งคือเติมวันละ19บาทนะทุกคน19บาทเนี่ยคุณจะได้อะไรบ้างนะฮะ19บาทเนี่ยค่อนข้างคุ้มเลยนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูแพ็คกันดีกว่าเนาะ19บาทเนี่ยนะฮะ19บาทเนี่ยนี่แพ็ค19บาทนะจะได้200ไส้กรอกนะผมแล้วก็ตั๋วในการสุ่มอีก40ตั๋วนะทุกคนจะใช้10ตั๋วต่อ1สุ่ม1ครั้งนะทุกคน1ครั้งคือ1โลนะ แล้วก็จะมีแพ็คอีกแพ็คหนึ่งคือแพ็ค ใช้เพชรนะทุกคนแพ็คใช้เพชรนี่จะเป็นแพ็คของ นี่เลยฮะ300เพชรฮะจะได้ตั๋ว120ตั๋วก็คือ120โลเอ้ยคือ12โลนั่นเองนะฮะแล้วก็มีไส้กรอกอีก400ไส้กรอกนั่นเองอันนี้ค่อนข้างคุ้มเลยนะสำหรับ300เพชรนะฮะแล้วก็สำหรับใครนะที่อยากจะได้แล้วไม่การันตีจริงๆเนาะก็สามารถซื้อตัวของ10ตั๋วเนี่ยหรือ1โลเนี่ยเท่ากับ80 98เพชรได้เลยนะทุกคนหรือจะไปตัวของเติมนะฮะ249นะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะก็จะได้อีก40โลนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคนแล้วกันนะแต่ผมแนะนำว่าให้เติมมาสุดท้ายแล้วกันเนาะเพราะว่ากิจกรรมนี้มันอยู่ทั้งหมด3วันนะทุกคนซึ่งเราสามารถสะสมได้ก่อนเผื่อเราออกก่อนแต่ในกิจกรรมนี้มันก็จะมีของที่น่าสนใจก็อย่างเช่นที่ผมบอกไปก็คือตัวของกระดูกนั่นเองนะครับผมแล้วรองลงมาก็จะเป็น skin ของ หนิงหลงหลงนะฮะแล้วก็เป็น skin ของไป๋เซียงเซียงนั่นเองนะครับหรือเซียงเซียงนั่นเองไปเดี๋ยวผมมาดูกันเลยดีกว่าว่าผมเนี่ยมีทั้งหมด25โล25โลผมจะได้กระดูกเลยหรือเปล่าฮะไปรับชมกันเลยครับผมไป10โลแรกฮะเป็นตัวของโคตรเกลือครับผมบอกเลยอันนี้ต่อไปฮะ5โลครั้งที่2ฮะ โอ้โหเกลือมากนะสำหรับผมเกลือมากนะไปฮะ5โลครั้งที่3ครับ โอ้โหอันนี้โคตรเกลือทุกคนอันนี้คือโคตรเกลือนะฮะไป อีก2รอบสุดท้ายครับไปครับ โหได้แก่นกระดูกมาฮะซึ่ง มันจะการันตีที่60นะทุกคนการันตีที่60นะ ไปฮะ รอบสุดท้ายครับของวันนี้ โอ้โห ได้นี้มาฮะถือว่า คุ้มไหมสำหรับผมไม่คุ้มนะสำหรับผมมองว่าไม่คุ้มนะสำหรับสายฟรีนะฮะผมบอกเลยว่าถ้าคุณเติมแค่19 บาทนะคุณก็จะได้ของ ตามนี้เลยนะครับก็คือจะได้แค่ skin 1 skin แน่นอนกระดูกเนี่ยอยู่ที่คุณเลยผมไม่ไหวว่ะผมขอทำการเติมสักหน่อยแล้วกันนะ ขอเวลาสักครู่ฮะขอทำการเติมสักครู่นะทุกคนเพื่อที่จะ สุ่มแบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับสุ่มแบบต่อเนื่องสักหน่อยแล้วกันเนาะ400ใบเนาะมาผมเติมให้ดูกันสดๆเลยนะทุกคนน่าจะเด้งแล้วนะนี่มาละมาครับอีก8 โลนั่นเองเนาะ8โลนะทุกคน8โลไม่ใช่40โลนะ8โล8โลคือ5นะ5คูณ8เท่ากับ40นั่นเอง40โลไปครับ จัดไป กระดูกลำตัวมาแล้วครับผม ซึ่งกระดูกลำตัวเนี่ย ได้แค่อันเดียวนะกับตัวสุ่มไม่ได้แค่อันเดียวนะทุกคนส่วน skin เนี่ยได้ไม่จำกัดนะทุกคนก็ถ้าเปิดได้แล้วก็สามารถเปิดได้อีกนะ ไปครับ กันกระดูก ไปครับ เกินไปอ่ะ เฮ้ย skin เซียงเซียงออกเป็นอันแรกเหรอแล้วต่อไป skin หนิงหลงหลงใช่ไหม โอ้โหอันนี้โคตรเกลือนะอันนี้เกลือมากๆนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห อันนี้คือขึ้นคือจบละ ไม่ได้ทุกคน อย่างเกลือเลยผมอะสงสัยดวงการันตีไหมเนี่ย โอเคฮะ ไงก็สำหรับคลิปนี้ฮะ ก็จะหมดความสนุกอย่างรวดเร็วนะฮะ ก็ไม่สามารถมีกระดูกให้ทุกคนแบบรีวิวให้ทุกคนดูได้เนาะ เดี๋ยวรอเจ้ารุดแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเจ้ารุดน่าจะเปิดต่อนะครับผม ไงก็ขอบคุณทุกคนมากฮะที่เข้ามารับชมกันเนาะในคลิปวิดีโอนี้นะฮะ ไงก็ฝากกดไลค์นะฮะ แล้วกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย